สวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีคนที่เขามารับชมนะครับ วันนี้พาเมืองยันมานะครับ อี เอฟ สี่ สาม สี่ แอล เอ็กซ์ ครับ มาฟังเสียงทอลั่นๆนะครับ เสียงนี่ไม่มีขาดนะครับ เกียร์เบิ้งระบบเกียร์ เก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ การดันดินนะครับไม่แกะกล่องก็ไป รถเก่านะครับ ยันมานี่เป็นรถเอ ใส่งานมาแล้วหลายปีนะครับ คูโบต้านี่แกะกล่องนะครับฉีกถุงครับ ไม่ถอดด้ามนะครับเอาเบิ้งยันมาไปก่อนนะครับ โอ้ยเสียงลั่นงานครับ เสียโป้งนะครับ เสียเสียโป้งมาบรรทงนะครับ สังเกตการอุ้มดินนะครับ เสียงนี่ผมมีสะดุดเลยนะครับ สี่สิบห้าแรงมานะครับเครื่องยนต์ สังเกตไฟทอนะครับรถเก่าไม่มีควันนะครับ ถึงเก่าแต่ก็นิ่มนะครับเครื่องยังดีนะครับ แน่นนะครับ ห้องโตสุดแล้วครับ ในรถเอ ไถขนาด บ่เกินห้าสิบแรงนะครับ ยัดเกียร์มาให้หลายชุดแล้วครับเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังนะครับ รุ่นนอกรอบนะครับสันเขาจะเอิ้นว่ารุ่นนอกรอบครับนี่แหละครับรุ่นนอกรอบครับ เบิ่งครับแบกดินมาครับ ยังนี่ผมมีลานะครับ เออ นี่ก็ปรับไป ชั่วโมงละห้าร้อยนะครับต่อขั้นนะครับ เป็นงานชั่วโมงนะครับ ยายพาเบิ้งคู่ตานะครับ ไอ้ยันมานี่สี่สิบห้าแรงมานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งคู่ตาห้าสิบแรงนะครับ ปรับหน้าแปลงนี่ก็ประมาณ สามไร่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ้ง หลายจวดนะครับ อันนี้คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ไม่ถอดด้าม ไปแบบนิ่มๆนะครับรถไหม แต่งานยังบ่ถึงเลยร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับ เพิ่งเปลี่ยนไทยระยะห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับ รถไม้กันนิ่มแน่แล้วครับ ที่สูบนะครับไม่มีเทอร์โบ คันนี้คือตัวตัวไม้ล่าสุดนะครับตัวไม้ล่าสุดของคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้ครับ เอส พี ครับ สมไม้จากที่แตกแตกต่างจาก แอล สี่เจ็ด ก็คือใบเมียดนะครับ ใบเมียดแล้วก็มี กระจังนานะครับกันไม้นะครับ กกล้องเก็บเครื่องมือนะครับ ที่ เห็นเห็นชัดๆนะครับที่ชัดเจนนะครับ ยันมาเขาเสียงลั่นงานครับ เด็ดจัดเลยยันมาเสียงคอนี่ คูโบต้ายังเดิมๆนะครับ ชั่วโมงละหาร้อยกันนะครับ ม้วนแล้วครับมือนี้ม้วนแล้วม้วนแล้ว นี่ โอ้ยยันมาเย็บขนาดเลย ยันมาเย็บนักเลย เต็มบัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ คลิปบ้านๆของเรานะครับ คลิปที่สร้างมาด้วยความรักนะครับ ใจรักในรถไถครับ ทุกคนสามารถ ถ่ายลงได้นะครับเป็นยูทูบเบอร์ได้ทุกคนนะครับ ผมคนหนึ่งนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ มักรถไถไถรถไถครับเขากินอยู่กับรถไถ อาชีพของเขาอยู่หน้าอย่างเดียว <laughs> แลกเปลี่ยนกันครับเบิ้งของกันแลกกันเบิ้งครับ เอ L ห้าห้าศูนย์คันนี้ก็ รอบเครื่องนะครับ สูดปั๊มไปรอบเครื่องนะครับ ดัน ต้องให้สบายนะครับ วัยรุ่นใจร้อนนะครับก็เลย จัดให้เพิ่น เพิ่นขอจากรอบเครื่องมาสั่นจัดให้เลย ก็ปรับเตรียมเตรียมเฮ็ดหน้านะครับนี่ก็หน้าปังนะครับพื้นที่หน้าปังนะครับบริเวณแถวหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับเป็น พื้นที่การเกษตรเกี่ยวกับหน้านะครับ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดอันนี้หรอกครับเฮ็ดเฮ็ดหน้าปลูกเขานะครับ สิ้นเดือนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มบ้านแล้วครับ สิ้นเดือนมีนาก็เริ่มบ้านเขาหน้าปีนะครับ ไล่ไปจนถึงเมษาสุดจบเดือนเมษานะครับเรียบร้อยเบิดครับ เหลือตกหล่นก็คือเป็นหน้าดำนะครับ หน้าดำตกกาดำนะครับถ้าหลังจากกัน ถ้าหน้าว่านก็จบสิ้นกันอยู่ในเดือนเมษายนนะครับ ก็สมมติละห้าร้อยบาทนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็บ่รู้หรอกครับว่าไผเป็นไผนะครับระหว่าง ค่ายสีส้มกับค่ายสีแดงนะครับ ก็ เบิ่งเบิ่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ขับผู้เก่านะครับ เอาคลิปนี้พ่อเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ